ไป
นี่เลยครับขอบคุณนะครับ
เมื่อวานนะครับนอกจากคุณยอดรักแล้ว
น่ารัก
ไอ้บอดี้สแลมของเรานะครับ
โอ้โห
มีคนโทรมาเป็นร้อยสาย
ใช่ใช่เข้ามา
<laughs> อยากคุยด้วย
อยากคุยด้วยเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเรายังมีของมาอวดกันอีก
ครับ เห็นบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาเดี่ยวแล้ว
มาเป็นวงเลย
มา
วงมาแล้วนะครับก็บอกว่าอยากออกทีวีเพราะว่ามีความสามารถวันนี้เดี๋ยวเราได้ดูกันแน่นอนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ครับ
พบกับพวกเขาได้เลยเชิญครับ
วงปากล่างกระพือ วงอะไรวะ
สวัสดีครับ
วงปากล่างกระพือครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ ชื่อวงอะไรครับ
ปากล่างกระพือครับ
ทำไมถึงปากล่างกระพือครับ
อ๋อ ไหนทำยังไงทำยังไงทำอย่างนี้นี่
อ๋อไหนต้องข้างหน้าปากล่างกระพือ
นี่
Close up ไหมครับ close up
close up เอาเดี๋ยวเขา close up นี่นี่
โค้ดอัพอ๋อ ดูสิคน <laughs> มันบังคับกล้องเรา
นี่ปากล่างกระพือแล้วครับเข้าไป
ปากล่างกระพือ อยากเล่นอะไรก็เล่นฮะคนของเรา
โอเคเอาเลยครับคิดซะว่าเป็นบ้านของตัวเองเต็มที่ครับรายการของเราสบายๆ
นึกว่าเป็นบ้านมันมั้ง มันนึกว่าเป็นบ้านมันมั้งอยากทำอะไรมันก็ทำ นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อต่อยครับ
ชื่อต่อยต่อย
ต่อยครับต่อย
ฮะ
ต่อยครับ
ต่อยอ้าวเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นเขาชื่อต่อย
อ้าวเฮ้ยมาบอกชื่ออะไรชื่อต่อย
ชื่อต่อยไง
ชื่อต่อยจริงใช่ไหม
ชื่อต่อย
ต่อยเหรอ
ครับต่อยครับ
ต่อย
ชื่ออะไรครับ
ต้อยครับผม
ต้อย
ครับผม
ต่อยต้อยต่อย
ไม่ต้องพูดแล้ว
ไม่ต้องพูดต่อย
ครับ
ต่อย
ไม่ต่อยแล้วครับ
อันนี้ต่อย
ต่อยครับต่อยครับ
ต่อย
ต่อยต่อย
ต่อยต่อย
ต้อย
ต่อย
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 โอเค
ต่อยต่อยต้อย
อ๋อ ต่อย
ต่อยครับต่อย
ต่อย
ต่อย
ต่อยต่อยครับ
ต่อย ต่อยไปตั้งชื่อใหม่ไหม
เดี๋ยวก่อนจะอยากรู้ว่าชื่อวงออกมาได้ยังไงปากล่างกระพือเนี่ยมันมาจากไหนมาจากไหนถามใครดี
ทำไม อ่ะต่อยต่อยว่ามา ต่อยแล้วกัน
เดี๋ยว
ตานี่
ผมดีกว่า
ครับ
น้องก็พูดไม่ค่อยเก่งเขา
โอเคโอเคคุณว่าไป
คือมันเริ่มจากว่า มันมีอะไรบนใบหน้าของผมอะที่มันก็ดูดีนะฮะแต่ว่ามีบางส่วน
ดูโอเค
ฟัง
จะเกินไปนิดหน่อยก็
เกิน คือปาก
ห้อยประมาณนั้นนะ
อุ้ยอย่างนั้นเย็นหลีต้องมาเข้าวงนี้เลยนะ
ได้ครับพี่ ยังขาดนักร้องหญิง
เขาไม่แค่กันอย่างนี้นะนี่ของเขาอย่างนี้เลยนะ
แกจะเล่นกับมเหสีของฉันเหรอ ไอ้นี่เดี๋ยวเขาดูอยู่
อ๋อ คุณปากล่างของคุณกระพือ
ครับผมสังเกตทุกคน
สังเกตนี่ฮะเอานี่ดูนี่
สังเกตนะพี่
อันนี้
ดูนี่
close up เข้าไปนะครับนั่นปากล่างนะครับ
นี่โซคนอ้างเข้ามา
close up
ไม่ใช่เนื้อตุ๋นนะครับ
ปากล่างครับปากล่างอันนี้
ปากล่างทำได้ทุกคน
คนนี้
นี
นี่คนนี้โอ
่อ๋อ
มันห้อยโดยธรรมชาติ
้
มันห้อยโดยธรรมชาติกันมา
นะฮะ แล้วมันเป็นความบังเอิญที่พัดลมเป่าปุ๊บปากมันก็เลย
ครับอยู่ โอ้ยพยายามกันเนอะพวกมันมากันเนอะ
กระพือ
มันอยากออกทีวี
ทำอาชีพอะไรทำอาชีพอะไรกันบ้างทำอาชีพอะไรจริงๆ
อาชีพ ต่อย
เรามีธุรกิจส่วนตัวกัน
โอ
อ๋อทำอะไรครั้บ
นี่เขาเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ครับ
เป็นเจ้าของแฟรนไชส์อะไรครับ
ของอะไร
ต่อยหมึกย่างครับ
ต่อยหมึกย่าง
ต่อยหมึกย่างอ๋อ
ครับผม
กู้เงินมาจาก
ไอ้นี่อีกทีหนึ่ง
ไอ้นี่ทำอะไรครับ
อะไรนะฮะ
ผมเป็นเจ้าหนี้ครับผมให้เขากู้เงิน
ให้กู้เงินทำธุรกิจต่อยหมึกย่าง
ทำธุรกิจครับผม ครับผม
แล้วคุณเป็นทำงานแบงค์หรืออะไร
ผมรวยครับมีตังค์
อ๋อรวยมีตังค์
เลยให้เขากู้ครับผม
ให้เขากู้
เดี๋
ครับ
แล้ว
ยวดูสภาพไม่น่าจะมีตังค์เกิน15 บาทหรอก
เขาขาย
พี่อย่าดูแต่ภายนอกเลย
เครื่
อ๋ออย่าดูแต่
ครับ
องมือ
ภายนอก
ครับผม
อุปกรณ์ต่างๆนอกจากนี่เห็นไหม
ขายอะไรฮะ
ก็เนี่ย
โอ้
เป็นครีมใช่ป่ะ
อ๋อเอาไม่น่าเราบำรุงหน้าดีจังเลยครีมเนี้ย
ครับผม
<laughs> พอแล้ว
เหรอครีมอ๋อลกแกะอันนี้ครีมลกแกะ
มาจากลกแก่ฮะ ละแมละแม
ลาแมโอ
ละแม
แล้วคุณทำอะไรครับต่อยครับ
้ ต่อยทำอะไรครับ
ผมรับแฟรนไชส์มาจากพี่เขาอีกทีครับ
โอ้เป็นครอบครัวที่แบบว่าเรียก
เดี๋ยว
ครับผม
ได้ว่าทำธุรกิจรวมตัวกันหมดเลย
อบอุ่นฮะ
นี่เตรียมกันมาจากบ้านเลยเหรอ
มา
ประมาณนั้น
เตรียมกันมาจากบ้านเลย
นี่ยังไม่กล้าทักของข้างหลังนะที่
ประมาณนั้นอยากออกทีวีครับผม
เดี๋ยว
เป้อยู่ยังไม่กล้าทักเลยนะเนี่ยไม่รู้มีอะไรอีกฮะ
เฮ้ยคุณวิลลี่ทักเลยดีกว่าคุณวิลลี่อะไรฮะของข้างหลังคืออะไรฮะ
มีอะไรอ่ะครับทำไม
อย่าพี่อย่าดูเนี่ย
อย่าดูดีกว่า
อย่ามันมีอะไรอ่ะ
ทำไมฮะ
มันก็เป็น
ไม่ดูแล้วไม่
ที่
มัน
ดูแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิอย่าใจเย็นๆให้น้องเขาดูหน่อยโอ้ก็หอมแล้ว
คุณบอกไม่ให้ดูไม่อยากดูแล้วไม่สนใจแล้ว อะไร
ดูผมหน่อยครับ
เอาละให้ดูแล้วมันเป็นธุรกิจ
ได้เอาครีมมาก่อน
ก็ผมรวยมาได้เพราะอย่างนี้แหละฮะ
รวยมา
อะไรฮะคืออะไรฮะ
ผมเป็นพวกคนแบบพอเพียงอะครับประมาณ
มีอะไรบ้างไหนดูดิ
พอเพียงอ๋อ
ว่าเจออะไรก็เก็บหมด
เจออะไรก็เก็บ
เก็บหมดอะไรอย่างเงี้
กระดงกระดาษ
หมด
ย
นี่
อ๋
ของที่มีอยู่ในนั้นมี
ก็ประมาณอย่างพวกนี้ก็ประมาณนี้ครับ
อ
อ๋อมี
เมื่อกี้ก็ได้มาเยอะ
คนเก็บขยะครับ
ฮะ
อ๋อคนเก็บขยะ
อุปกรณ์เพียบอุปกรณ์เพียบ
วงนี้มี3 คนนะฮะ
จริงๆจะมีมากกว่านี้ครับผม
เหรอ
แต่ว่า
แต่ ทำไมคนไทยชอบอย่างเงี้ยเรามีแขกรับเชิญเรามีเกสทำไมคุณต้องอยากรู้ก่อน
ทำไม
ทำไมอะครับพี่
นี่ไงนี่คำถามที่ยังไม่เคยเลยไม่เคยมีใครถาม
เนี่ยฮะ คนไทยนะครับ
คือดู
ผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าแขกรับเชิญอาจจะสงสัยว่าทำไมคุณต้องถามตลอดเวลา
ใช่ครับ
นี่ไง
เดี๋ยวคุณวิลลี่ครับ
นี่เป็นคำ ครับ
จริงๆเราเป็นเจ้าของรายการไม่น่าให้มันมาป่นปี้รายการเราขนาดนี้นะครับ
เฮ้ยแต่เขาก็มีเหตุผลไงทำไมคุณต้องอยากรู้อ่ะ
นะฮะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไม่ถามแล้วกันนะครับผมไม่ได้อยากรู้ผมไม่รู้แล้วกันว่าแขกรับเชิญคุณคือใครแต่เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะให้เขาโชว์กันนี่ถือมาเล่นได้เหรอ
ครับผม ได้ครับมีสายครับ
ไหนอ่ะ
นี่ครับผม
อ๋อนี่สายคุณ
อ๋ออยู่ แหม หันข้างหน้าข้างหลัง
เล่นอะไรคุณเล่นกีตาร์
คุณเล่นเครื่องดนตรีอะไร คุณเล่นกีตาร์
ครับผม
แหมเขาถือกีตาร์จะเล่นอะไรออร์แกนเนาะ
ครับ
กีตาร์เล่นอะไรเล่นอะไร ต่อยเล่นอะไร
ต่อยครับต่อย
ต่อยเล่นอะไร
คอรัสครับ
ขอล้านโอ้ยตายอะคาเปลล่า
แล้วนี่นักร้องนำ
ครับผม
ถูกต้องเคยประกวดที่ไหนไหมครับวงของเรา
ก็ไม่เคยประกวดเป็นวงครับกะมาดังที่ที่เดียวเลย
โอ้โห รวมตัวกะมาเกิดที่นี่ที่เดียวเลย
กะเกิดครับกะเกิด ครับผม
ไม่ไปนะแบบ
เดี๋ยว
Thailand Got Talent ไม่ไป
โอ้ไม่จำเป็นนะฮะที่นี่เกิด
เดอะสตาร์
ดันดารา
ไม่
ไปไหม
ไม่ไปครับผม
ไม่ไปเดอะสตาร์อะไรไปไหม
โอ้ยอายุเกินฮะ
อายุเกินเหรอ หน้าอย่างแกน่าจะไปประกวดเดอะสตาร์มากกว่ามั้ง
AF เออง AF นะครับอย่าลืมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงท้ายของรายการของเราวันนี้นะครับ สุดท้ายแล้วสาระแนอยากจะดูเทปไหนนะครับ ระหว่างบาวีนะครับ หรือว่าอีทโปงลางนะครับ 424 266 นะครับ แล้วเดี๋ยวส่งช่วงหน้ามีเพลงนะ มีโชว์
ครับผม
เราจะดุลให้เกิดถ้าอยากลุ่งพุ่งมาทางเรา
ดูให้เกิด
ครับ
วันนี้แหละครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่ดีนะครับ แล้วก็บอยโกเซียพงศ์นะครับ แล้วป๊อตโมเดิร์นด็อก
ฟองเบียร์
ไหนฮะ
ฟองเบียร์มีใครอีกมีใครอีก
ไหนครับ
มีคุณชาตรีคงสุวรรณ
พี่ มีพวกนี้
โฟเอสสร้างสรรค์
4S สร้างสรรค์นะฮะ
อยากอยู่มากเลยอยากอยู่
คนเหล่านี้นะครับ คนเหล่านี้ไม่ได้ดูเราอยู่นะ
ครับผม
ฮะไม่ได้ดูเราอยู่นะครับแต่
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมอยากเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวช่วยฟังพวกมันให้เพราะด้วย
เดี๋ยวช่วงหน้า ครับนะฮะ
นะ ฮะเดี๋ยวสักครู่พักสักครู่ก่อน
ครับ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
นะครับ
ไป โอ้โห
มาแล้วครับ
ปากล่างกระพือครับ
ปากล่างกระพือนะครับ รายการดุนดาราของเรานะครับ เราอยู่กับพวกเขาแล้วครับ วงนี้ครับกำลังฮอตฮิตติดชาร์ตนะครับที่ไหนครับยังไม่ได้ออกเทปนะฮะแต่ว่าสาวๆนี่
ยังไม่ได้ออกเทปเลยครับคุณวิลลี่ครับ
SMS กันเข้ามาแบบว่าหึ่มเลยนะฮะ
เอามันออกไป
เอามันออกไปนะครับ
เอามันออกไป
ครับ
เยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะวันนี้เราเปิดโอกาสแล้วนะครับ วันนี้เป็นการแจ้งเกิดแล้วนะฮะ
ในตำแหน่งก่อน
ตำแหน่งอะไรบ้าง
กีตาร์นำ นักร้อง
คอรัสครับคอรัส
คอรัสแล้วคุณ
คอรัส
นักร้องนำครับ
นักร้องนำ
นักร้องนำนะฮะแล้วเราถ้าเกิดจะมาโชว์การประสานเสียงอะไรยังไงกันบ้าง
ครับ
เดี๋ยวกีตาร์ตั้งเสียสายยัง
สายอ่ะ
เดี๋ยวตึงตึง
เงาเงา
ตึงไปตึงไปหย่อนหน่อยหย่อนหน่อย โอเค
อ๋อตึงไปตึงไปหย่อนหน่อยหย่อนหน่อย
เสียงดนตรีเสียงดนตรี
นะ
นะครับ
ครับผม
นะครับโอเค
พร้อมไหมเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรดี
ไม่เอาไมค์อะครับเป็นนักร้องอะเอาไมค์ป่ะ
ขอไมโครโฟนหน่อย
ขอไมโครโฟนไมโครโฟน
อ๋อครับ
ฮัลโหล test
โอ้ยัง test อีก
โอ้โห
ครับผม
ไม่ต้อง test แล้ว
คือก่อนอื่นผมอยากจะขอเชิญแขกรับเชิญ
อ๋อคุณยังไม่ทันร้องคุณเชิญแขกรับเชิญด้วย
นะครับผม จริงๆแล้วเขาอยากจะมาช่วงเขาว่าเขาเหมือนเสนาหอยแ
พี่แขก
เหรอ
ต่ว่าเผอิญว่า เราอยากดังอย่างนี้มากกว่า
อยากดังเป็นวงก่อน
อ๋ออยากดังอย่างนี้มาก